ครับล่าสุดที่ประชุมองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด และมาตราที่ ยี่สิบแปด นั้นไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญพร้อมเสนอแนะให้คณะกรรมาธิการควรเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆเข้าชี้แจงแสดงเหตุผลความจำเป็นครับ หลังจากที่ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงในการประชุมพิจารณาวินิจฉัยคำร้องของสมาชิกรัฐสภาที่ได้ยื่นผ่านประธานรัฐสภาเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด และมาตราที่ ยี่สิบแปด เกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรศาลและองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญนั้นว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคแปด และวรรคเก้า หรือไม่เนื่องจากพบว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการพิจารณาปรับลดงบประมาณในการเสนอขอจัดสรรงบประมาณของแต่ละหน่วยงานลงโดยเฉพาะสำนักงานศาลยุติธรรมที่ได้มีการเสนอของงบประมาณจำนวน สองหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทแต่คณะรัฐมนตรีได้มีการปรับลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทเช่นเดียวกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตามมาตราที่ ยี่สิบแปด ที่ได้ขอเสนองบประมาณ สองพันสามร้อย กว่าล้านบาทแต่ถูกกลับปรับลดเหลือเพียง หนึ่งพัน กว่าล้านบาททำให้มองว่าไม่เพียงพอต่อการดำเนินงานขององค์กรอิสระจึงขอให้ศาลวินิจฉัยว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้ต้องมีการจัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอต่อองค์กรอิสระต่างๆหรือไม่โดยนายพิมลธรรมพิทักษ์พงศ์หัวหน้าคณะโฆษกศาลรัฐธรรมนูญได้แถลงเปิดเผยถึงผลการพิจารณาวินิจฉัยระบุที่ประชุมองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์แปดเสียงเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด และมาตราที่ ยี่สิบแปด นั้นไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคเก้าเนื่องจากมาตราดังกล่าวบัญญัติไว้ว่าการพิจารณางบประมาณรายจ่ายของรัฐสภาศาลและองค์กรอิสระตามวรรคที่ แปด นั้นหากเห็นว่าไม่เพียงพอให้สามารถดำเนินการขอเสนอแปรยติเพิ่มเติมต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรง
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับได้พิจารณาแล้วเห็นว่า มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคเก้า บัญญัติแต่เพียงว่าการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำรายจ่ายของรัฐสภา ศาล และองค์กรตามวรรคแปด หากองค์กรนั้นเห็นว่างบประมาณรายจ่ายที่ได้รับการจัดสรรนั้นไม่เพียงพอ ให้สามารถเสนอคำขอแปรยติ ต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรง
อย่างไรก็ตามตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคแปด ยังมีวัตถุประสงค์ให้คณะกรรมาธิการให้ความเป็นธรรมแก่หน่วยงานจึงชี้แนะให้หน่วยงานต่างๆมีโอกาสแสดงเหตุผลและความจำเป็นต่อคณะกรรมาธิการได้โดยตรงศาลรัฐธรรมนูญจึงมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามมาตราที่ ยี่สิบเจ็ด ในส่วนของงบประมาณสำนักงานศาลยุติธรรมสำนักงานศาลปกครองและมาตราที่ ยี่สิบแปด ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด วรรคแปด และวรรคเก้า แต่อย่างใด ครับและทั้งนี้เมื่อไม่เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วนายพิมลยังระบุอีกนะครับว่าเป็นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีที่จะสามารถนำร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยได้ต่อไปครับณปกรณ์ชื่นตาถ่ายภาพธีรวัฒน์สวนตั้นทีมข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากศาลรัฐธรรมนูญครับ